ขั้นขั้นตอนการ นำเข้าของ เอช พี Code นะครับ เอช พี Code เอช พี Code ตัวนี้นะครับ เอช พี Code ตัวล่าสุดนะครับ ก่อนอื่นมาตรง Hot ครับ มาตรง Tool เอส คิว แอล Query ทีนี้ก็ไปตาราง Hos Hosxp Code นะครับทำการรัน รันนะครับ สมมุติว่าเราจะนำเข้าใหม่เนาะ ให้เปลี่ยนจาก select star เป็น delete นะครับ จากนั้นกด execute ครับ โอเคไป แล้วก็เลือก select star ของ สังเกตว่าตารางทั้งหมดหายไปแล้วครับ เป็นศูนย์ record ตรงนี้ จากนั้นเราทำการ open file นะครับ แล้วเลือกไฟล์นะครับไฟล์ ไฟล์ที่มี ล่าสุด ดับเบิลคลิกเข้ามา ปึ๊บ นี่ จากนั้นทำการ append ครับ append ใช่ไหม append append paint paint นี่แหละครับ รอรอจัดเรียงตารางนิดนึง อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ สามหมื่นกว่ารหัส เพิ่มใหม่ล่าสุด ก็ใช้เวลานานนิดนึง อันนี้เป็นวิธีการ delete ตาราง เฉพาะตารางนะครับเฉพาะตาราง ที่เราจะนำเข้าใหม่ และตารางที่นำเข้าใหม่ อันนี้มันจะ อาจจะนำเข้าตารางแบบนี้ไม่ได้ทุกตารางนะครับเป็นบางตารางนะครับเป็นบางตาราง ที่สามารถนำเข้าได้ โอเคใกล้เสร็จแล้วครับ อ่ะจากนั้นทำการอัปเดตครับอัปเดต ตอบ yes โอเค เรียบร้อย run สักรอบ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อย อ่ะเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลามา เช็ค Repair Table ทีนี้ก็ ปล่อยเครื่องทิ้งไว้เลยครับ จบแล้วครับ คงมีประมาณแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ